กราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำกล่องสุ่มให้คนดูกันนะครับ ดังนั้นเราไปเริ่มกัน
ไปทำกันเลย กำลังทำให้ CO ผมกำลังรอ CO ลงมาซีพาซู เดี๋ยวเจอกัน นะครับ let's go พี่
อะไรเมื่อกี้เราใส่ของที่ของอะ
โอเค ต่อไปเราจะเขา พัดว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
ฮะ
พัดว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
มาถึง
คนดูเราอะ
เราไม่รู้
เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะตัดเป็นเพลงแทนนะครับ ไป ครับเราก็จะเอากล่องลงมาแล้ว
ไหนล่ะ
แค่นี้พอไปครับคุณพัด ตอนนี้เราทำกล่องสุ่มเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้เราทำกล่องสุ่มเสร็จแล้วนะครับเรากำลังส่งไปให้คนดู นะครับ
วันเราจะมาติดเทปกันนะครับ
ครับเคยจับ
ผมจับด้านข้างแล้วกัน
ผมจะไปต่างจังหวัดไปส่งให้คนดูแล้วนะครับบ๊ายบาย
แล้วครับ
บ้านคนดูใช่ไหมครับ
บางคน
เราจะยกกล่องไปให้คนดูเลยครับคนดู ไปครับ อีกนะครับกล่องนะครับ คนดูเลย
จอยดีวีดีทอมสัน ติ้งงัง
มาส่งแล้วครับ
เด็กกล่องแพ็คมาฟูลี่อยู่ในนั้นมีเด็กอยู่ในนั้น
นี่ครับคนดู
ถ่ายคลิปไปลง YouTube ถ่ายคลิปไปลง YouTube เนี่ย
แกะเลย
เอาคลิปไปลง YouTube
นี่นะครับของ
ขอบคุณครับแจ็ค